สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel EGA Zone Official นะครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบเมาส์ 2 รุ่น ก็คือเมาส์รุ่น EGA Type M4 แล้วก็ EGA Type M5 นะครับผมว่า 2 รุ่นนี้มันแตกต่างกันยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องมาดูที่ตัวกล่องกันก่อนนะครับผมคือหน้ากล่องเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับผมแล้วก็หลังกล่องก็เหมือนกันอีกนะครับแทบจะแยกไม่ออกเลยทีนี้เรามาดูตรงนี้ดีกว่าเรื่องของ น้ำหนักของมันนั่นเองที่แตกต่างกันนะครับผม EGA Type M4 ตัวนี้นะครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่138 กรัมนะครับผม138 กรัมนี่ถือว่าเป็นเมาส์ค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะครับผม138 กรัมเนี่ยแต่ว่า M5 ตัวนี้นะครับผมตรงนี้เขาเขียนว่าน้ำหนักมัน70 กรัมเท่านั้นเองคือเบากว่าตัว M4 ค่อนข้างเยอะเลยเบากว่า 20-30 เลยนะฮะถ้าใครชอบเมาส์เบาๆนะครับผมน้ำหนักน้อยก็ M5 นะโอเคถ้าชอบหนักๆเข้าไป M4 เลยนะผมแกะออกมาจากกล่องเลยแล้วกันนะ M4 กับ M5 นะครับตัวเมาส์จะมีลักษณะที่แตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะคือมันไม่ได้เหมือนกันแบบว่าโคลนนิ่งกันอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะครับผมนี่ฮะมาดูอันนี้เป็นเมาส์ EGA Type M5 นะครับผมตัวนี้ นะครับรูปทรงเนี่ยมันจะเป็นรูปทรงแบบ ergonomic เลยนะครับมันสามารถจับได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยสองข้างมันจะเท่ากันนะครับตัวนี้เนี่ย น้ำหนักเบากว่าตัว M4 นะครับผมส่วนตัว M4 เนี่ยพอจับไปแล้วก็รู้สึกว่าหนักจริงๆตัวนี้ก็เป็น ergonomic จับได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมคล้ายๆกันนะฮะ แทบจะแยกไม่ค่อยออกวัสดุเนี่ยทำมาเหมือนกันเลยก็คือพลาสติก ABS แต่ว่าบางจุดนะครับผมที่มันจะแตกต่างกันนะครับก็คือด้านข้างตรงนี้ คือด้านข้างตรงนี้ของตัว M5 เนี่ยมันจะเป็นพลาสติก ABS แล้วก็เป็นลอนคลื่นอย่างนี้นะครับผมนี่เห็นไหม จะเป็นลอนๆอย่างนี้แต่ว่าตัว M4 ด้านข้างตรงนี้นะครับผมที่เป็นจุด polka dot จุดๆๆๆตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นเหมือนยางนิดนึงนะ มันจะเป็นยางหนืดๆนิดนึงนะครับผมไม่ใช่เป็นพลาสติก ABS นะครับวัสดุเนี่ยมันจะมีอยู่2แบบในตัวนี้นะครับผมก็คือด้านข้างเป็นยางแล้วก็ส่วนพื้นผิวตรงนี้ texture ของมันก็จะเป็นพลาสติก ABS แต่ว่าถ้าเป็นตัว M5 ตัวนี้มันจะเป็น ABS ทั้ง body เลยนะครับแต่สลับผิว matte แล้วก็ผิวแบบ glossy สลับกันนะครับผมตรงนี้ก็จะมันวาวแล้วก็ตรงนี้ก็จะมันด้านๆนะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับผมก็คือเรื่องของ scroll mouse นั่นเองตัว M5 นะครับผมตัว scroll mouse เนี่ยตรงนี้เขาจะให้ยางมาแบบเต็มผืนเลยนะมันจะเป็นยางแบบเต็ม scroll mouse เลยนะครับถ้าใครชอบแบบว่าหนึบๆนิ้วตัวนี้โอเคเลยนะครับผมส่วน M4 ตรงนี้มาดูกันตรงนี้ฮะ scroll mouse ตรงนี้ครับ มันจะเป็นแบบยางแบบ2แถว มันจะคั่นกลางด้วยพลาสติก ABS แบบใส ตรงนี้มันโอเคหน่อยนะฮะ ว่าสีไฟเนี่ยมันจะทะลุแทรกตรงกลางของ scroll เมาส์ออกมาฟืบอย่างนี้ค่อนข้างโอเคเลย ส่วนตำแหน่งปุ่มของเมาส์ทั้ง2รุ่นนะครับผมก็จะคล้ายๆกันนะ ตำแหน่งปุ่มจะอยู่ทางด้านซ้ายของเมาส์ตรงนี้ อันนี้ M4 ปุ่มก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะนี่ฮะที่ผมกดอยู่ตรงนี้ ส่วน M5 ก็จะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าความนูนของปุ่มจะไม่เหมือนกันนะ มันจะมีความเรียวกับความมนต่างกัน ตรงนี้ปรับปุ่ม DPI นะครับผมตัว M5 เนี่ย ตรงนี้เขาปรับได้ 2 แบบนะฮะ เป็น DPI loop เนี่ยนะฮะ กดขึ้นกดลงได้ กดขึ้นก็คือเพิ่ม DPI กดลงก็คือลด DPI นะ ปรับได้ตรงนี้เลย ส่วน M4 นะครับผมตัวปุ่ม DPI ตรงนี้นะครับผมจะเป็นปุ่มเดียว เป็นกดแบบ loop นะครับผม มันไม่สามารถปรับขึ้นลงได้นะฮะ สมมุติว่าเมาส์อยู่ 800 กดไปอีกก็จะเป็น 1,000 1,600 1,200 อย่างนี้ กดไปเรื่อยๆกดวนไปจนกว่ามันจะกลับมาที่เดิม แต่ตรงนี้เนี่ยมันจะปรับขึ้นลงได้ M5 จะได้เปรียบมากกว่า เพราะว่าตรงนี้เขามีปุ่มเยอะกว่า ส่วน M4 ก็จะมีปุ่มแค่ปุ่มเดียว ปรับ DPI ก็ปรับได้เหมือนกันนะครับผม ปรับได้ 6 ระดับนะ สูงสุดอยู่ที่ 6,400 DPI ส่วน chipset ต่างๆ นานา 2 ตัวนี้ก็จะเป็น chipset เหมือนกันเลย ก็คือ Sunplus 199 นะครับผม ที่แตกต่างกันก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูไฟกันเลยดีกว่า อันนี้ผมเสียบไฟแล้วนะ เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเป็นไฟของเมาส์ทั้ง 2 รุ่นเลยก็จะเห็นข้อแตกต่างค่อนข้างชัดเจนนะ มาดูกล้องนี้ดีกว่า นี่ความสว่างที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมตัว M4 เนี่ยจะสว่างน้อยกว่าตัว M5 นะตัว M5 นี่แบบไฟ พุ่งมาเลยนะฮะ ตัวไฟของ M5 เนี่ยนะครับก็จะมีทรงที่แบบไม่ได้รอบเมาส์นะครับผมไม่ได้รอบเมาส์นะมันจะเป็นด้านข้างอย่างนี้ แล้วก็ด้านนี้ก็เป็นไฟอย่างนี้ แล้วก็ชี้ลงมาอย่างนี้ดูเท่มากดูเท่มากนะครับ แล้วก็โลโก้มีไฟ เป็นไฟ RGB ด้วยนะครับผมสวยมากเลย แล้วก็ตัว scroll mouse ก็จะมีไฟเรืองๆออกมาเรืองๆออกมา เวลาเราปรับ DPI ก็จะมีไฟบอกด้วยนะว่า DPI เราอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ไปดู review ตัวเต็มได้นะ เราทำไว้หมดแล้ว ส่วนตัว M4 จริงๆ ไฟมันแรง แต่ว่าตัว M5 เนี่ยมันแรงจริงนะครับผมก็เป็นไฟแบบรอบเมาส์เลยก็คือมันรอบตัวเมาส์อย่างนี้เลย คือไม่ได้เหมือนตัว M5 ที่มันแบบเป็นด้านข้างอย่างนี้อย่างเดียวคืออันนี้มันรอบตัวเมาส์อย่างนี้เลย วนกันเลยนะครับผม แล้วก็ตัวใต้ตัวคลิกก็จะเห็นแบบไฟแซมแซมออกมานิดนึงตรงนี้ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลย ตรงนี้สวยครับ ตรงปุ่ม DPI ครับ มีไฟครับ ถ้าเป็นตัว M5 นะครับผมตรงปุ่ม DPI ตรงเนี้ย เห็นไหมว่ามันไม่มีไฟ แต่ตัวนี้มีไฟนะ แล้วก็ตรง scroll mouse ที่ผมบอกนะครับว่ามันเป็นยางสลับกับตัวพลาสติก ABS แบบใสเนี่ยมันทำให้ไฟมันทะลุออกมาอย่างเงี้ยชัดนะครับผมคือนี่เห็นไหม คือมันก็จะสวยแตกต่างกันนะให้ดูแบบเต็มๆทั้ง2รุ่น มันจะสวยแตกต่างกันนะครับผมต้องลองดูต้องลองจับดูนะส่วน review ตัวเต็มทั้ง2รุ่นสามารถไปดูได้ที่ช่องของเราได้เลยนะครับผม EGA Zone Official นะเดี๋ยวเราไปดูช่วงสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับก็ประมาณนี้สำหรับการเปรียบเทียบเมาส์ทั้ง2รุ่นนะครับผมข้อแตกต่างกันมันก็ไม่ได้มีมากอะไรขนาดนั้นสิ่งที่แตกต่างกันหลักๆเลยก็คือเรื่องของวัสดุและก็เรื่องของไฟส่วนเรื่องของฮาร์ดแวร์เมาส์หรือซอฟต์แวร์ต่างๆนานาเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น chipset ทั้งชิปสวิตช์ความยาวสาย USB อะไรพวกนี้จะเหมือนกันหมดเลยนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาลองกับมือตัวเองนะครับก็ไปหาซื้อได้แล้วตามร้านขายสินค้าชั้นนำทั่วประเทศหรือถ้าหาไม่เจอก็เข้ามาสอบถามที่ Facebook ของเราได้เลยนะครับผม EGA Zone แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมของสินค้า EGA ก็เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ www.egazone.com นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ